เช้านี้จะไปรับท่านคณบดีที่บ้านก่อนครับ
วันนี้ก็คงมีภารกิจหลายอย่างของเราวันนี้ก็คงมีตั้งแต่กิจกรรมไปร่วม เปิดงานของแพทย์ที่ทุนแพทย์จบันบ้านที่มีความสำคัญก็คือ non technical skill คงจะเป็นระยะเวลายาวนะฮะในวันนี้ก็ในการก้าวไปสู่ในวันนี้ของคณะแพทยศาสตร์เราครับ ตอนวันนี้มีเอกสารค้างไหม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
เปิดงานเนาะตอน 8:15 ขอบคุณมาก เช้านี้ผมขอเซ็นเอกสารนิดหนึ่งเพราะเมื่อวานปกติเนี่ยเอกสารทุกวันก็จะเต็มโต๊ะเลยนะครับวันนี้ก็คงเคลียร์ไปตั้งแต่เมื่อวานละก็วันนี้คงจะมีงานหลายงานอย่างที่จะต้องออกไปทั้งเปิดการประชุมมีทรายความร่วมมืออะไรต่างๆแล้วก็คงจะต้องขึ้นไปวัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะก็วันนี้ก็คงจะ เป็นมีความหลายกิจกรรมนะฮะก็ทั้งเดือนนะฮะถ้าเราดูจากตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่หมดเดือนกันยายนเลยนะฮะเราจะมีตารางเข้ามามากมายในการทำงานของ ในตำแหน่งคณบดีนะครับก็คิดว่าส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ อยากให้พวกเราทราบว่าการทำงานอาจจะไม่เห็นเฉพาะที่เราเห็นเฉพาะภายหน้าที่เราเห็นจาก การที่มีคณบดีหรือว่ามีคนที่เข้าไปร่วมกับงานกับพวกเรานะฮะแต่ในการทำงานทั้งวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีความซับซ้อนและทำงานตลอดเวลาแล้วก็ต้องคิดถึงสิ่งต่างๆที่ในข้อมูลต่างๆที่จะไปประชุมนะครับก็คงเป็นอันหนึ่งต้องขอบคุณทุกคนนะฮะให้งานของเราเดินไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ไม่ติดขัด เราเริ่มไปที่ชั้น 15 อาคารเฉลิมก่อน ขออนุญาตก่อนนะขออนุญาต ยังไงเรียนอะไรวันนี้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวค่ะ
เจอน้องครับสวัสดีครับ น้องๆทราบไหมครับว่าวันนี้หัวข้ออะไรนะฮะ Non Technical Skill กับ Risk Management ครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกงานนะครับที่ในศาลาอ่างแก้วนะฮะก็คงไป Virtual Run ซึ่งปีนี้เจอโควิด -19 เข้าไปนะฮะเราอาจคงจะต้องเป็น Virtual Run แทนที่เราจะวิ่งจริงของงานมหิดลนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่ออีกงานครับประชุมกบม.กับท่านอธิการกับคณบดีทุกคณะนะครับวันนี้ก็คงเป็นช่วงเช้า ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงเนาะแล้วเดี๋ยวก็เสร็จประชุมแล้วเดี๋ยวเราไปกิจกรรมอื่นของวันนี้ต่อนะครับนะฮะครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปคณะนะฮะหลังจากที่เสร็จกบม.เนาะกันนะครับวันนี้ก็มีเหตุการณ์ดีๆที่ประชุมก็คือผ่านค่าตอบแทนของแพทย์กับที่อยู่ที่บริเวณฉุกเฉินเกี่ยวกับโรคหัวใจกับโรคประสาทนะฮะก็ทำให้เราน่าจะเป็นขวัญกำลังใจกับบุคลากรเรานะฮะจะไปด้วยกันเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปที่มีผู้บริจาคกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราจำนวนมากนะครับ ก็คงวันนี้คงจะมาทำบุญใช่ไหมครับ วันนี้จริงๆมีกิจกรรม มากเหมือนกันแล้วก็วันนี้เลยมีเวลาทานรับประทานอาหารน้อยนะฮะเดี๋ยวต้องไปแถลงข่าวนะฮะขอตัวกินข้าวสักพักหนึ่งนะครับขอบคุณครับ ครับวันนี้ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์ MTech นะครับที่จะมีการแถลงข่าวความร่วมมือกับ Cisco เดี๋ยวเราไปดูห้องแถลงข่าวนะครับแล้วก็วันนี้ก็คงเป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่สำคัญจริงๆของคณะนะฮะในส่วนที่เราอยากให้มีการปรับปรุงด้านดิจิทัลของคณะเต็มรูปแบบนะครับ ต้องบอกว่าศูนย์ MTech เนี่ยก็คือเป็นศูนย์ที่เรียนรู้ของคณะแพทยศาสตร์ที่ทำให้เกิด การรองรับโควิด -19 ในช่วงนี้ได้อย่างดีนะฮะเมื่อมีโอกาสดีในวันนี้ที่เรามีความร่วมมือในการลงนาม MOU อย่างชัดเจนระหว่างทางคณะแพทยศาสตร์กับทาง Cisco นะฮะ
In the region, and Cisco.
นะครับก็เดี๋ยวเราไปร่วมงานกันคงจะเป็น พันธกิจหลักอันหนึ่งก็คือด้านนวัตกรรมนะครับที่โรงแรม DMPS เดี๋ยวไปด้วยกันครับวันนี้ครับ ครับตอนนี้ถ้าประมาณเกือบ 3:30 นนะฮะหลังจากที่เราเสร็จงานพิธีปิดงานนวัตกรรมนะฮะที่โรงแรม DMPS นะฮะก็เมื่อกี้ได้โอกาสเจอท่านรองอธิบดี กระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะก็คงเป็นโอกาสดีเนี่ยที่จะต่อยอดพันธกิจด้านนวัตกรรมโดยเฉพาะสวนดอก Innovation District ที่เราได้วางกลยุทธ์ไว้ตอนนี้เราก็คงจะเดินทางไป ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะซึ่งไปจะได้กราบท่านเจ้าอาวาสนะครับเนื่องในวันเกิดของท่านแล้วก็ท่านก็ได้มอบนะฮะได้มอบทุนมาที่ โรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับเพื่อจะเป็นค่ารักษาพยาบาลพระภิกษุสงฆ์นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดอยสุเทพด้วยกันนะครับ ครับวันนี้หลังจากที่เราเสร็จภารกิจหลายอย่างนะฮะตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายนะฮะวันนี้ก็คงเป็นโอกาสดีนะฮะที่เราจะได้มากราบพระธรรมเสนาบดีนะครับท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะ ก็ได้เรียนว่าก็คงเป็นโอกาสดีที่มีโอกาสมากราบท่านในวันนี้นะฮะซึ่งเราก็มาอยู่เป็นระยะระยะนะครับวันนี้ก็คงเป็นโอกาสที่มากราบท่านแล้วก็จะได้เรียนท่านเกี่ยวกับความก้าวหน้าในการปรับปรุงตึกสงฆ์นะฮะก็คือมีการปรับปรุงห้องทำฟันเพิ่มขึ้นพร้อมกับมี เรียนความก้าวหน้าเกี่ยวกับการปรับปรุงตึกสุจินโนนะครับซึ่งท่านได้มีให้ความสนใจในการปรับปรุงส่วนนี้ผมเรียนว่าวันนี้ก็คงเป็นโอกาสดีๆหลังจากที่เราทำงานตั้งแต่เช้านะฮะได้มีโอกาสขณะนั่งรอนะฮะก็มีโอกาสไปเวียนเทียน3รอบไปไหว้พระนะฮะก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเรารอท่านนิดหนึ่งก็คงหลังจากที่กลับท่านเสร็จเราก็คงกลับไปดูงานก่อสร้างที่ในคณะนะฮะก็คือความก้าวหน้าของการปรับปรุงลานพระรูปแล้วก็ชั้น 5 ของตึกสุจินโนนะฮะและคงจะต้องมีแฟ้มต่างๆนี่ฮะที่ต้องเคลียร์กันเพื่อให้เสร็จวันต่อวันนะครับก็เดี๋ยวเรารอท่านแป๊บหนึ่งมารับพรด้วยกันมาทำบุญด้วยกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อะไร
ก็หลวงพ่อสบายดีนะฮะหลวงพ่อครับ
เพราะว่า ไม่ได้พบใครมาก
ครับ
เข้ามาเป็นคณบดีเนี่ยโต้ ทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างดีเลยเนาะ
ครับ
ดี ให้ได้ช่วยเหลือต่อไปนะ
ครับ ถ้า
ได้ช่วยต่อไป
ก็ถ้ามีโอกาสนะหลวงพ่อผมก็พอดีโครงการก็หลายอย่างก็ยังไม่เสร็จ แต่มันเริ่มได้ดีนะหลวงพ่อ
ถวายเต็มที่ <laughs> ถวายมา ถวายทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งความคิดทั้งความตั้งใจทั้งเอาใจใส่ทุกอย่าง มันเต็มร้อย มันเกินร้อยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีคุณมีค่า แต่ว่าผลงานมันประจักษ์
ครับ
ผลงานมันประจักษ์ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเราก็มีกำลังใจว่าเราทำอะไร ออกมาแล้วมันเป็นผลดี <laughs> เนี่ยเป็นกำลังใจ ก็จะได้ ต่อ งานต่อการของเรา
ครับ
นี่ดียิ่งไป นะ
ก็ทำดีที่สุดนะหลวงพ่อ
ใช่ <laughs> กำลังใจนะ
ครับ <laughs> แต่หลวงพ่อให้กำลังใจอยู่ <laughs> ก็หลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะได้ดำเนินการต่อหลวงพ่อครับ
นี่ก็ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ดอกไม้เป็นทั้งพลังแห่งชีวิตและก็ประจักษ์พยาน แห่งการทำความดีและความสำเร็จจึงเป็นดอกไม้ ก็ขอให้สิ่งนี้เป็นสิ่งประเสริฐที่บังเกิด ต่อไป เลื่อนบอล
ครับ
เอียง โกยสวัฏโก พลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา ทุกขโลกพยาเวลาโสกาสตุจุปัตตวา อเนกาอันตรายปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานังลาภัง โสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุชาวโนโภคังวสาชะ อายุจาชีวสิทธิภวันตุเต อภิวาสีริสานิจังทาปจายโน ชาตาโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลา
วันนี้เรากลับจากพระธาตุดอยสุเทพเนาะแล้ววันนี้ก็มีนัดกับทางผู้ก่อสร้างเนาะผู้ดำเนินการของการปรับปรุงลานพระรูปนะฮะก็จะคุยกับเขาสั้นๆว่าตอนนี้โครงการไปถึงไหนละแล้วก็ชั้น 5 นะครับ ว่าตอนนี้ชั้น 5 ตึกซีจิโนเนาะเราไปดูว่าตอนนี้มันไปถึงไหนละเรามาดูว่าที่เรา ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับเนาะสิ่งที่ปรับปรุงไปครับ ปรับโครงสร้างไปเกือบหมดแล้วนะใช่ไหมครับ
ก็ ประมาณ 70%
70% เนาะครับ
ครับที่ต้องทุบรื้อ
อันนี้เป็นก่อใหม่นะครับนี่ก่อใหม่
ใช่ครับเป็นห้อง ตอนนี้เป็นโซนห้องประชุมพยาบาลครับ
ครับแล้วไอ้ท่อพวกนี้เป็นท่อใหม่ท่อเก่านะ
อันนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ
อ๋อยังใช้ไหมยังใช้ไหม
อันนี้มีบางส่วนครับที่ยังใหม่และก็ใช้ได้
ก็จะเนาะนี่เป็นท่อใหม่นะครับเนาะ
ใช่ครับ
ดูลานพระราชบิดาแล้วก็ชั้น 5 ของสุจินโนเนาะตอนนี้ก็อีกประมาณ 5 นาทีทุ่มแล้วนะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์แฟ้มอะไรที่อยู่ที่สำนักงานนะครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์แฟ้มแล้วก็เพราะผมไม่ค่อยอยากให้งานมันค้างในส่วนของแฟ้มที่ค้างแต่ละวันเพราะว่ามีส่วนในการขยับในการกิจกรรมของคณะนะครับก็เดี๋ยวไปด้วยกันครับนะฮะ ครับวันนี้ก็มีแฟ้มพอสมควรนะครับก็คงจะเซ็นแฟ้มให้เสร็จก่อนกลับวันนี้นะครับ และหลังเคลียร์แฟ้มปกติผมก็จะดูว่าการประชุมมีอะไรบ้างของพรุ่งนี้เพื่อที่จะ นัดหรือว่าจะดูเนื้อหาเพื่อจะให้การประชุมไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็คงเป็นส่วนที่ทำทุกวันนะครับก็มักจะปิดสำนักงานด้วยตัวเองนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเซ็นแฟ้มก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้เสร็จสักกี่โมงนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งนะครับนะขออนุญาตเซ็นแฟ้มทั้งหมดก่อนครับขอบคุณครับ ก็วันนี้เป็นวันค่อนข้างยาวเพราะว่าเรามีกิจกรรมข้างนอกเยอะแล้วก็เซ็นหนังสือก็ ใกล้จะหมดละที่สำคัญนะครับก็วันนี้เราคงกลับบ้านอันนี้ก็เกือบ 2 ทุ่มละ นะครับ ก็โดยรวมแล้ว ถ้ามีแฟ้มค้างหรือว่างานเยอะก็ จะกลับประมาณนี้ประมาณทุ่มหรือทุ่มกว่าแต่ก็ วันนี้ก็พยายามงานให้เสร็จนะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จหลายอย่างนะครับ ได้มีโอกาส มีกิจกรรมด้านต่างๆนะครับมี MOU มีการ ไปแสดงความยินดีกับ Innovation นะครับได้ขึ้นพระธาตุดอยสุเทพนะครับได้ไปดูงานก่อสร้างความคืบหน้าของการก่อสร้าง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ที่สำคัญก็คือมาเก็บงานที่มีการเข้ามาแต่ละวันนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยนะครับวันนี้ก็ คงหมดเวลาทำงานวันนี้นะครับก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมของวันนี้ทุกคนและราตรีสวัสดิ์นะครับวันนี้แล้วเจอกันนะครับวันพรุ่งนี้เริ่มงานใหม่ครับ สวัสดีครับ